พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Yamaha ในการเตรียมแผนการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตรุ่นใหม่ YZF-R สาม ที่มีคุณผู้ชมสอบถามกันเข้ามาอย่างต่อเนื่องในช่วงเวลาที่ผ่านมาหลังจากที่มีภาพหลุดจากอินโดนีเซียเป็นภาพการทดสอบรถ YZF-R ยี่สิบห้า ที่ถูกจับได้บนถนนนะครับเห็นแล้วก็ยืนยันได้อย่างชัดเจนว่า Yamaha กำลังจะปรับโฉมดีไซน์ของ อาร์ ยี่สิบห้า และ อาร์ สาม ใหม่หมดทั้งคันและภาพชุดนี้นะครับเป็นภาพ render จากเว็บไซต์ motoblast dot org ของอินโดนีเซียได้มีการนำภาพรถทดสอบสีดำๆนะครับที่มองแล้วไม่ชัดเจนมากนักแต่ว่าดูออกว่ามันคือรุ่นอะไรมาทำการดีไซน์ render ขึ้นมาใหม่ดูแล้วอาจจะไม่เหมือนจริงเท่าไหร่แต่ก็ดูถือว่าเป็นการติดตามข่าวสารก่อติดความเคลื่อนไหวดูกันสนุกๆนะครับอย่าคิดว่าเป็นภาพจริงแต่ว่าก็ถือว่าใกล้เคียงกับความจริงพอสมควรทีเดียวสังเกตดูก็จะเห็นนะครับว่ามันมีดีไซน์ใหม่หมดทั้งคันชุดไฟเลี้ยงหน้านะครับเป็นการดีไซน์ใหม่ไฟหน้า แอล อี ดี สี่ ดวงข้างละสองดวงซึ่งมีขนาดโคมสะท้อนแสงที่ใกล้เคียงกับ YZF-R สาม รุ่นเดิมนะครับแต่รุ่นใหม่นี้เป็นไฟ แอล อี ดี หลายคนเห็นแล้วบ่นนะครับว่าไม่เร้าใจเท่าที่ควรต้องบอกอย่างนี้ครับว่ารถทดสอบที่เห็นอยู่นี้อาจจะมีการปิดบังมุมของไฟหน้าไว้นะครับดูแล้วไม่ชัดเจนมากนักต้องดูตัวจริงอีกครั้งหนึ่งครับว่าจะมีความสวยคมแค่ไหนกับชุดไฟหน้า แอล อี ดี แต่ที่แน่ๆก็คือว่าช่องแรมแอร์ตรงกลางระหว่างไฟหน้านั้นจะเป็นช่องแรมแอร์แบบหลอกก็คือไม่มีท่อต่อไปยังหม้อกรองอากาศเช่นเดียวกับ YZF-R สิบห้า ที่ผ่านมาเน้นการดีไซน์ที่มีความเป็น sport racing ใกล้เคียงกับซุปเปอร์สปอร์ตตัว พัน ซีซี อย่าง YZF-R วัน หลายคนสอบถามเข้ามาครับว่าเป็นไปได้ไหมที่ยามาฮ่าจะมีการเปลี่ยนเฉพาะไฟเลี่ยงหน้าแต่ถังน้ำมันและไฟเลี่ยงท้ายเหมือนเดิมต้องบอกอย่างนี้ครับว่ายามาฮ่าคงทำแบบนั้นแน่นอนเนื่องจากว่าจะเสียภาพลักษณ์ของการดีไซน์และเป็นการนำรุ่นเก่ามาผสมรุ่นใหม่ดูแล้วไม่เข้าท่าฝาครอบถังน้ำมันรวมถึงไฟเลี่ยงท้ายอาจจะดูใกล้เคียงของเดิมแต่ว่าจะมีการดีไซน์ขึ้นมาใหม่อย่างไรก็ดีนะครับโครงสร้างตัวถังท่อเหล็กกลม diamond frame พักเท้าหน้าพักเท้าหลังรวมถึงท่อไอเสียทุกอย่างก็ยังคงเหมือนเดิม swing arm ก็เช่นกัน upside down หน้าเป็นจุดขายสำคัญกระบอกชอบสีทองอย่างโดดเด่นรุ่นใหม่นี้คาดว่าจะมีการปรับขยายแกนโช้คอัพไปใหญ่ขึ้นถึง สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตรต้องใหญ่กว่า เอ็ม หนึ่งห้าศูนย์ ที่มีขนาดแกนใหญ่ที่ สามสิบเจ็ด มิลลิเมตรดิสเบรกหน้าธรรมดาไม่ใช่ radial mount นะครับหลายคนจะได้ radial mount ต้องบอกว่ารอรุ่นต่อไปสื่อมวลชนที่อินโดนีเซียได้มีการคาดหมายว่าพลังเครื่องยนต์ของ อาร์ ยี่สิบห้า นั้นจะทำได้สูงระหว่าง สามสิบเก้า ถึง สี่สิบ แรงม้าเอาชนะ ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ ดับเบิลยู อาร์ ที่ทำได้ สามสิบแปด แรงม้าและ Ninja สองห้าศูนย์ สามสิบเจ็ด แรงม้าได้อย่างสบายๆและก็มีการคาดหมายว่า YZF-R สาม นั้นจากเดิม สี่สิบสอง แรงม้าจะปรับขึ้นไป สี่สิบสี่ ถึง สี่สิบหก แรงม้าเพื่อต่อสู้กับ Ninja สี่ร้อย ที่ทำได้ สี่สิบแปด แรงม้าในขณะนี้การปรับเพิ่มแรงม้าในครั้งนี้ของ อาร์ สาม นะครับต้องมีการปรับปรุงเครื่องยนต์ครั้งใหญ่วาล์วแปรผันต้องใส่เข้ามาเพราะเครื่องยนต์ต้องปรับเพิ่มขึ้นอีกอย่างน้อย เจ็ดร้อยห้าสิบ รอบถึง หนึ่งพัน รอบเพื่อกระชากแรงม้าขึ้นไปให้ใกล้เคียงกับ Ninja สี่ร้อย เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ